พระไตรปิฎกศึกษา ธรรมสภานจากพระอาจารย์สู่พระศาสดา จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรมสู่พระไตรปิฎก ธรรมสภานครั้งที่ยี่สิบ ว่าด้วยเรื่อง ธรรมะสำหรับภิกษุสงฆ์ตอนที่หนึ่ง เรื่อง ความเบื้องต้น โดยมนตรีวิวาสุข วันจันทร์ที่สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ธรรมะสำหรับภิกษุสงฆ์ มีสามหัวข้อดังนี้ หนึ่ง ธรรมะเพื่อความดีงามในฐานะเป็นภิกษุ จำนวนสิบหกหัวข้อ แปดสิบแปดข้อ พระไตรปิฎก สิบแปดเล่ม สามสิบสองข้อ สามสิบสองหน้า สอง ธรรมะเพื่อความดีงามในฐานะเป็นสมาชิกแห่งสงฆ์ จำนวน สิบห้าหัวข้อ เก้าสิบแปดข้อ พระไตรปิฎก เก้าเล่ม ยี่สิบห้าข้อ ยี่สิบห้าหน้า และ สาม ธรรมะเพื่อความดีงาม ความสำเร็จ ในฐานะเป็นผู้สั่งสอน จำนวน เก้าหัวข้อ สามสิบแปดข้อ พระไตรปิฎก แปดเล่ม สิบสองข้อ สิบสองหน้า รวม จำนวน สี่สิบหัวข้อ สองร้อยยี่สิบสี่ข้อ พระไตรปิฎก หกสิบเก้าข้อ หกสิบเก้าหน้า ธรรมะเพื่อความดีงามในฐานะเป็นภิกษุ จากพจนานุกรม จำนวนสิบหกหัวข้อดังนี้ หนึ่ง หัวข้อที่ยี่สิบหก ธุระสอง สอง หัวข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปัจจัยสี่ สาม หัวข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบ ปาริสุทธิศีลสี่ สี่ หัวข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วิบัติสี่ ชุดที่หนึ่ง ห้า หัวข้อที่สองร้อยสอง อปัสเสนธรรมสี่ หก หัวข้อที่สองร้อยสาม อริยวงศ์สี่ เจ็ด หัวข้อที่สองร้อยสิบ อันตรายของภิกษุใหม่สี่ แปด หัวข้อที่สองร้อยยี่สิบสอง นวกาภิกขุธรรมห้า เก้า หัวข้อที่สองร้อยยี่สิบเจ็ด พรห้า สิบ หัวข้อที่สองร้อยสี่สิบสอง ศีลสิบ สิบเอ็ด หัวข้อที่สองร้อยสี่สิบสาม สังวรห้า สิบสอง หัวข้อที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกห้า สิบสาม หัวข้อที่สองร้อยสี่สิบแปด บรรพชิตะอภิณหปัจจเวกสิบ สิบสี่ หัวข้อที่สองร้อยแปดสิบสาม เมถุนสังโยคเจ็ด สิบห้า หัวข้อที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ด อปริหานิยธรรมเจ็ดชุดที่สาม และ สิบหก หัวข้อที่สามร้อยสี่สิบสอง ธุดงค์สิบสาม ธรรมะเพื่อความดีงามในฐานะเป็นภิกษุ สู่พระไตรปิฎก หนึ่ง วินัยปิฎก เล่มสี่ ข้อแปดสิบเจ็ด หน้าหนึ่งร้อยหก สอง วินัยปิฎก เล่มหก ข้อหกร้อยสามสิบสี่ หน้าสามร้อยสามสิบหก สาม วินัยปิฎก เล่มแปด ข้อเก้าร้อยแปดสิบสอง หน้าสามร้อยสามสิบ สี่ วินัยปิฎก เล่มแปด ข้อหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หน้าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ห้า ทีฆนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มสิบ ข้อเจ็ดสิบเอ็ด หน้าเก้าสิบสอง หก ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่มสิบเอ็ด ข้อห้าสิบ หน้าแปดสิบห้า เจ็ด ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่มสิบเอ็ด ข้อสองร้อยสามสิบหก หน้าสามร้อยยี่สิบหก แปด ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่มสิบเอ็ด ข้อสองร้อยสามสิบเจ็ด หน้าสองร้อยสามสิบหก เก้า ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่มสิบเอ็ด ข้อสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หน้าสามร้อยสามสิบแปด สิบ มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปนาส พระไตรปิฎกเล่มสิบสาม ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สิบเอ็ด มัชฌิมนิกายอุปริปนาส พระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบหก หน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด สิบสอง อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบแปด หน้าสามสิบห้า สิบสาม อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเอ็ด ข้อสามสิบสี่ หน้าสี่สิบห้า สิบสี่ อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเอ็ด ข้อห้าสิบแปด หน้าแปดสิบสาม สิบห้า อังคุตตรนิกายจตุกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้า สิบหก อังคุตตรนิกายปัญจกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสอง ข้อสามสิบสอง หน้าสามสิบแปด สิบเจ็ด อังคุตตรนิกายปัญจกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสอง ข้อสามสิบเจ็ด หน้าสี่สิบสี่ สิบแปด อังคุตตรนิกายปัญจกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสอง ข้อสี่สิบสาม หน้าห้าสิบเอ็ด สิบเก้า อังคุตตรนิกายปัญจกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสอง ข้อห้าสิบเจ็ด หน้าแปดสิบเอ็ด ยี่สิบ อังคุตตรนิกายปัญจกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสอง ข้อหนึ่งร้อยสิบสี่ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหก ยี่สิบเอ็ด อังคุตตรนิกายสัตตกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสาม ข้อยี่สิบสอง หน้ายี่สิบสาม ยี่สิบสอง อังคุตตรนิกายสัตตกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสาม ข้อสี่สิบเจ็ด หน้าห้าสิบหก ยี่สิบสาม อังคุตตรนิกายนวกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสาม ข้อสองร้อยหก หน้าสามร้อยหกสิบหก ยี่สิบสี่ อังคุตตรนิกายทัศกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสี่ ข้อยี่สิบ หน้าสามสิบสอง ยี่สิบห้า อังคุตตรนิกายทัศกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสี่ ข้อสี่สิบแปด หน้าเก้าสิบเอ็ด ยี่สิบหก อังคุตตรนิกายทัศกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสี่ ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หน้าสองร้อยสี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้า ข้อหนึ่ง หน้าหนึ่ง ยี่สิบแปด ขุททกนิกายธรรมบท พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้า ข้อสิบแปด หน้ายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ขุททกนิกายอิติวุตตกะ พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้า ข้อสองร้อยเจ็ดสิบ หน้าสองร้อยเก้าสิบเก้า สามสิบ ขุททกนิกายเปตวัตถุ พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบหก ข้อหนึ่งร้อยหก หน้าหนึ่งร้อย เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ด ขุททกนิกาย มหานิเทศ พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบเก้า ข้อ เก้าร้อยสิบแปด หน้า ห้าร้อยแปดสิบสี่ และ สามสิบสอง ขุททกนิกาย จุลนิเทศ พระไตรปิฎกเล่ม สามสิบ ข้อ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด หน้า สามร้อยสี่สิบหก รวม คัมภีร์ สิบแปด เล่ม สามสิบสอง ข้อ สามสิบสอง หน้า ธรรมะเพื่อความดีงามในฐานะเป็นสมาชิกแห่งสงฆ์จากพจนานุกรม จำนวน สิบห้า หัวข้อ ดังนี้ หนึ่ง หัวข้อที่ สองร้อยสิบเอ็ด อาจารย์สี่ สอง หัวข้อที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด อาวาสิกธรรมห้า ชุดที่หนึ่ง สาม หัวข้อที่ สองร้อยห้าสิบสอง อาวาสิกธรรมห้า ชุดที่สอง สี่ หัวข้อที่ สองร้อยห้าสิบสาม อาวาสิกธรรมห้า ชุดที่สาม ห้า หัวข้อที่ สองร้อยห้าสิบสี่ อาวาสิกธรรมห้า ชุดที่สี่ หก หัวข้อที่ สองร้อยห้าสิบห้า อาวาสิกธรรมห้า ชุดที่ห้า เจ็ด หัวข้อที่ สองร้อยห้าสิบหก อาวาสิกธรรมห้า ชุดที่หก แปด หัวข้อที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด อาวาสิกธรรมห้า ชุดที่เจ็ด เก้า หัวข้อที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด คารวะหรือคารวตาหก สิบ หัวข้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สาราณียธรรมหก สิบเอ็ด หัวข้อที่ สองร้อยเก้าสิบ อปริหานิยธรรมเจ็ด ชุดที่สอง สิบสอง หัวข้อที่ สามร้อยสิบสี่ กถาวัตถุ สิบ สิบสาม หัวข้อที่ สามร้อยยี่สิบสอง เถรธรรม สิบ สิบสี่ หัวข้อที่ สามร้อยยี่สิบสี่ นาถกรณธรรม สิบ และ สิบห้า หัวข้อที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด วัตถุประสงค์ในการบัญญัติพระวินัย สิบ ธรรมะ